นี่คือระบบโซลาร์เซลล์วันนี้จะทำการย้ายสวิตช์มาอยู่ตรงนี้ครับ ย้ายแผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อยสิบห้า วัตต์ ต่อไปทำการ test เปิดไฟครับ ไฟหลอด แอล อี ดี สองร้อย วัตต์จำนวน สี่ หลอดครับ ผมจะให้ดูว่าแสงสว่างเท่าไหร่กัน หนึ่งหลอด สองหลอด สามหลอด สี่หลอด นี่ครับ โซลาร์เซลล์ที่ต่อเข้าสวิตช์เลยครับ เปิดปิด